สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot ค่ะ สำหรับในพลังงานคลิป random นี้หมอมายจะมาเปิดไพ่พลังงานสดกันนะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะ คุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานในคลิปนี้นะคะ คุณสามารถรับฟังเป็น guideline แนวทางค่ะ เรื่องราวพลังงานดีๆรับเป็นพลังงานบวกให้กับคุณเลยเนาะ โอเคนะคะ หมอมายขอเริ่มจากเปิดเช็คพลังงานเบื้องต้นนะ ของผู้ที่มารับชมกันก่อนเลยนะคะ ขอพลังงานของพวกคุณนะคะ ที่ไพ่จะสื่อออกมามีอะไรกันบ้าง โอเค ใบแรกขึ้นมาเป็น2ดาบนะคะ มายรู้สึกว่าใครในเวลานี้นะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิดที่จะนำมาสู่การตัดสินใจนะคะ มันอาจจะยังเป็นเรื่องอะไรที่ยังตัดสินใจไม่ได้อะ แต่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ เป็นในช่วงเวลาที่คุณทำสมาธิอยู่กับตัวเองมากๆนะ เพื่อที่จะได้คิดออกนะคะ หรือว่าสามารถที่จะตัดสินใจเลือกได้นะ กับบางเรื่องบางอย่างตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่า2ดาบอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณใช้ความคิดกับบางเรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนี้อย่างมากเลยนะคะ นะ มีความรู้สึกว่าต้องตัดสินใจเนาะ มีไพ่ Six of Pentacles นะ 6 เหรียญนะ ก็บางคนมันอาจจะเป็นการตัดสินใจนะคะที่จะทักทายนะ หรือติดต่อไปหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะขอคำปรึกษาหรือการช่วยเหลืออะไรสักอย่างเนาะ ว่าหมายคำว่า help เนาะ help fund นะคะ ในภาพเนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นการคลิกนะคะ ในปุ่มโซเชียลบางอย่างที่เหมือนกับเป็นการ support เนี่ย donate นะคะ การกดแชร์ ก็เหมือนกับเป็นช่วงสถานการณ์ที่เพื่อนของเราต้องการได้คำปรึกษาเนาะ มันอาจจะมีใครสักคนในใจของคุณตอนนี้ที่คุณคิดว่าเขาดูน่าจะให้คำปรึกษาคุณได้ หรือมันได้เวลาที่คุณน่าจะลองปรึกษาเขา ลองพึ่งพาเขาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก่อนหน้าเนี่ยตัวคุณอาจจะคิดว่าไม่จำเป็นหรือคิดว่าไม่ต้องขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากใครนะ แต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นการดีก็ได้นะ ถ้าคุณลองเปิดใจขอการช่วยเหลือขอคำปรึกษาจากใครบ้างอย่างนี้นั่นเองนะคะ เนาะ มาดูกันต่อเลยค่ะ มีไพ่ The Hermit นะ The Hermit ดูจะเป็นเนี่ยช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างอยู่กับตัวเองอะค่ะ อยู่กับตัวเองในแบบที่คุณต้องการสมาธิ ต้องการสมาธินะคะ แล้วก็หากก่อนหน้านั้นนะคะ สิ่งที่คุณเผชิญเจอแล้วมีใครบางคนที่แบบดูพูดไม่เข้าหูคุณ หรือเขาไม่เข้าใจอย่างแท้จริงอะ ในสิ่งที่คุณกำลังคิด กำลังจะตัดสินใจเลือก มันเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะ คุณพยายามที่จะตัดนะ สิ่งที่มัน รบกวนหรือย้อนแย้งกับตัวคุณน่ะออกไปก่อนนะคะ มันอาจจะเป็นเชิงแค่เพียงความคิดเห็นของใครบางคนรอบตัวของคุณนะ อย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เพื่อนของเราก็เลยกลับมา เหมือนกับอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองในเชิงที่ว่าทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเกิดสมาธิมากขึ้นก่อน ให้รู้สึก สงบมากขึ้นก่อนอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วก็ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นการหาข้อมูลอะไรเพิ่มก็ได้นะที่จะมาช่วยในการตัดสินใจได้ในเรื่องตรงนี้นะคะ หรือคิดหาทางออกอะไรได้เนาะ5ดาบนะคะ บางคนเหมือนกับ ก่อนหน้าคุณอาจจะเผชิญ กับใครสักคนหนึ่งในเชิงที่แบบว่าอาจจะมีปัญหา ทางคำพูดกันนะคะ แล้วคุณก็อาจจะเก็บมาคิดในตอนเนี้ย ว่า สิ่งที่มันได้พูดคุยกันหรือถกเถียงกันหรือเกิดเป็นปัญหากันเนี่ย แก่นแท้มันคืออะไรนะคะ คือคุณกำลังเรียนรู้อยู่นะ บางคนก่อนหน้าเนี้ยมันอาจจะมีในเรื่องของภาวะอารมณ์เข้ามาร่วมด้วยนะ แต่ตอนเนี้ย อารมณ์มันเริ่มสงบลงนะคะ ตอนนี้มันเหลือแต่การตรึกตรองไตร่ตรอง นะคะ การใช้ความคิดตรงนี้ก็เป็นได้เนาะ มาดูกันอีก พลังงานของเพื่อนเป็นอย่างไรอีกนะคะThe Hierophant นะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างใจเย็นนะคะ ไพ่พระเนาะ ยังไงคุณก็ดูแบบ สตินำมาก่อนอยู่แล้วนะคะ พลังงานนี้ ต่อให้คุณเจอปัญหาอะไรก่อนหน้า แต่ดูเพื่อนๆของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใจเย็นนะคะ แล้วก็มีความรอบคอบ มีความละเอียดเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าก่อนหน้านั้นคุณเจอแรงปะทะกับใครมาเนี่ย คุณก็พยายามตั้งรับให้ดีที่สุดแล้วอะ ณ ตรงนั้นที่คุณเป็นได้นะคะ แบบที่ มันจะไม่เป็นการ ส่งผลปะทะกลับไป เกิดเป็นเอฟเฟกต์ด้านลบกลับไปอย่างเงี้ยนะ คุณก็พยายามที่จะให้มันสิ้นสุด ณ ตรงนั้นให้ดีที่สุด เท่าที่คุณรับมือได้จัดการได้เนาะ แต่ว่าเนี่ยแหละ มันก็อาจจะไม่วายนะต่อการที่จะโดนกระทบกระทั่ง โดน คำพูดที่อะไรที่อาจจะทำให้รู้สึกเสีย self นะ หรือแบบ ต้องกลับมาคิดอีกทีนึงอะว่าอะไรยังไงเงี้ยนะคะ เนาะ ก็ไม้มองว่าตอนนี้เหมือนกับเพื่อนๆของเราอาจจะเป็นทั้งช่วงเวลาของ การฟื้นฟูตัวเองนะคะ เยียวยาตัวเองระดับหนึ่งนะ จากเหตุการณ์อะไรก่อนหน้าที่เจอมานะคะ แล้วก็ บวกกับทั้งเป็นการคิดไตร่ตรองอะไรอะนะ เพื่อที่จะได้เป็นข้อสรุปอย่างนี้ก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็นการที่คุณจะได้ข้อสรุป ข้อเท็จจริงอะ ที่มันไร้ปราศจากซึ่งในเรื่องของอารมณ์อคติอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่จะบอกอะไรบ้างนะคะวันนี้ พลังงาน random ของเรา ใบแรกนะคะมีโอ้ Five Pentacles 5เหรียญเนาะ บางคนเนี่ยมีความคิดนะคะที่อยากจะ ออกจากงาน ออกจากสังคมนี้และ นะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากเนี่ยสิ่งที่คุณทบทวนไตร่ตรองบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเพียงแค่เหตุการณ์เนี้ยแต่ว่า มันอาจจะเป็นชนวนน่ะที่ทำให้เพื่อนได้ searching กับสถานการณ์ที่ผ่านมาจริงๆนะว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณอยู่ที่เนี่ยมันตอบโจทย์คุณจริงไหม หรือมันได้เวลาแล้วที่เพื่อนของเราเนี่ยต้องไปเติบโตที่ใหม่ที่มันดีกว่าเนี้ยที่มัน เป็นที่ถูกทางกับคุณมากขึ้นเนี่ยนะคะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเหรียญใบนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นการที่เพื่อนๆของเราเนี่ยในไม่ช้าเนี่ยคุณกำลังจะได้ออกนะคะ ออกจากที่ที่มัน เหมือนไม่ให้พื้นที่ต่อการเติบโตของคุณสักเท่าไหร่นะคะทั้งที่คุณเองก็อาจจะพยายามมาสักระยะหนึ่งแล้วพยายามเรียนรู้พยายาม พัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ในเมื่อมันมาถึงจุดที่รู้สึกว่า บางทีมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสังคมที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจนะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวคุณอย่างเงี้ยนะคะที่คุณจะได้รู้เนาะ เห็นไหม1ถ้วยนะคะ แล้วบอกเลยนะคะคุณจะเจอที่ดีกว่านี้ นะพลังงานวันนี้คือคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงได้โยกย้ายที่ทำงานใหม่ หรือเปลี่ยนสังคมใหม่นะคะไปสู่ ที่ทำงานที่ดีกว่า งานใหม่ที่ดีกว่าสังคมใหม่ที่ดีกว่านะคะ นะ Eight of Cups นะแล้วก็1ถ้วยนะคะยังบ่งบอกถึงว่า เหมือนกับว่าเดี๋ยวคุณจะได้มีเวลาที่ได้หยุดพักนะคะถ้าในที่ผ่านมาเพื่อนๆของเราทำงานมาเยอะเวลาพักผ่อนน้อยเดี๋ยวคุณจะได้มีเวลาได้หยุดพัก จากการที่อาจจะเป็นจากการที่เนี่ยเพื่อนๆของเราตัดสินใจที่จะออก นะคะแล้วก็หาที่ใหม่ระหว่างหาที่ใหม่เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเนี่ยช่วงเวลาที่คุณได้หยุดพักพอดีนะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วมายต้องบอกเลยว่าการหยุดพักเนี้ยดีมากนะเพราะว่ามันเหมือนกับจะทำให้ เพื่อนๆของเราเนี่ยได้ค้นเจออะไรในตัวเองดีๆมากขึ้นนะคะบางคนอาจจะเป็นการเจองานอดิเรก บางคนอาจจะเป็นการได้ไปเข้าสังคมใหม่ๆ อย่างเงี้ยนะคะจากกิจกรรม ใหม่ๆของคุณที่ทำแล้วรู้สึกจรรโลงใจได้ผ่อนคลายได้พักผ่อนเนี่ยนะคะ Ace of Wands นะ Ace of Wands 8ไม้เท้า อันนี้มายมองว่ามันเป็นสัญญาณดีๆนะคะ ในเรื่องของความก้าวหน้า เกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับงานของคุณน่ะบอกเลยนะ คือเหมือนไพ่มาบอกว่า คุณเชื่อมั่นตัวเองเถอะนะว่าคุณน่ะสามารถที่จะก้าวหน้าเติบโต ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเนี้ยแต่มันต้องไปในแบบที่ที่ถูกที่ควรเวลาเหมาะสมด้วยนะคะนะแล้วเหมือนกับว่าเดี๋ยวคุณจะได้รู้เองอะคุณจะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเองนะว่าการเส้นทางก้าวหน้าของคุณเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเนาะคือคุณจะมองเห็นเส้นไทม์ไลน์ภาพรวมชีวิตของคุณเองมากขึ้นนะคะมาดูกันต่อนะ ว้าว Queen of Wands นะคะ ในภายภาคหน้านะ เหมือนว่าคุณเนี่ยจะเป็นที่ยอมรับนะคะ ในความสามารถหลายคนเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จถึงขั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้นะอาจจะมีชื่อเสียงผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียเลยนะคะ ที่คุณสร้างตัวตน บางคนก็อาจจะเป็นการมีชื่อเสียงมาจากแบรนด์ Product อย่างนี้นะ แต่บอกเลยว่าเนี่ยคุณจะก้าวหน้า คุณจะไปได้ไกลนะคะ ใครที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะต่อต้านคุณ มองไม่เห็นถึงแก่นแท้ความสามารถของคุณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะด้วยตัวคุณเองเนี่ยก็ยังไม่เติบโตมากพอเป็นได้นะช่วงเวลาอดีตตอนนั้น แต่บอกเลยว่าเนี่ยมันมีเส้นทางที่ใช่รอคุณอยู่วันข้างหน้านะคะ ที่คุณจะได้ตามหาจนเจอ ที่คุณจะได้เดินไปเจอได้ค้นพบนะคะ แล้วมันก็จะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจอะให้กับชีวิตของคุณนะ ว้าว King of Pentacles คือเรียกว่าพลังงานเนี้ยมันเป็นช่วง มันช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ค้นหาตัวเอง ต่อจิ๊กซอว์ของตัวเองมากขึ้นนะคะที่มันจะนำมาซึ่งการปลดล็อกชีวิตของคุณมากขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นตัวตนที่แท้จริง การทำอะไรในสิ่งที่มันตอบโจทย์กับชีวิตของคุณจริงๆ อยู่ไปในที่ถูกที่จริงๆ ที่ส่งเสริมต่อการเติบโต เส้นทางความสำเร็จ การปลดล็อกในด้านของการเงินกับชีวิตของคุณเนี่ยนะคะบอกเลยนะว่าคุณกำลังเดินไปข้างหน้านะคะนะเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้มันก็อาจจะเป็นจุด point หนึ่งอะสำคัญช่วงหนึ่งของชีวิตที่คุณจะต้องเลือกต้องตัดสินใจมันมีทางแยกนะคะในลักษณะนี้เนาะเดี๋ยวมาขออีกแถวหนึ่งเป็นใบสรุปนะคะ ขออีกแถวหนึ่งเป็นใบสรุป วันนี้พลังงานไพ่จะบอกอะไรนะกับเพื่อนๆของเรา โอ้ไพ่ The Emperor นะคะ ในภายภาคหน้านะคะ คุณมีแนวโน้มเลยนะที่จะ มีความสามารถโดดเด่น แล้วก็นำพามาซึ่งความสำเร็จ ด้วยศักยภาพตัวคุณล้วนๆเลยนะคะ หากใครในที่เนี้ยที่ผ่านมาทำงานเป็นทีม แล้วค่อนข้างเจอแต่ปัญหาเจอคนไม่ค่อย เกื้อหนุนน่ะ แบบว่ายังไงดี ประมาณว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มองเห็นโอกาสมากกว่าวิกฤตเนาะ แต่ว่าคุณอาจจะอยู่ท่ามกลางกลุ่มผู้คนที่มองเห็นปัญหามากกว่า แล้วก็ มันไม่เอื้อต่อการเติบโตอะนะคะ ต่อการ พัฒนา skill ทักษะ หรือการขยับขยาย คุณภาพชีวิต การเจอโอกาสต่างๆเนาะ ทีนี้เนี่ยแหละบอกเลยว่า เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสเนี่ยที่จะแยกออกมาเติบโตด้วยตัวของคุณเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นประมาณว่า คุณออกมาทำอะไรคนเดียวเองอะ มัน work บางคนมีโอกาสที่จะแบบเริ่มจับงานเสริมก็ได้นะคะ นะ อะไรที่คุณ manage เองทำเองเนี่ย กลายเป็นว่า อะไรสิ่งที่คุณควบคุมทำเองได้คนเดียวเนี่ย โอ้โฮ นำมาซึ่งการเติบโตก้าวหน้านะคะ เป็นนายของตัวเองเนาะ เพราะว่า The Emperor เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของผู้ที่มีความหนักแน่น มีวินัยอะค่ะ มีวิสัยทัศน์ นะ แล้วเพื่อนๆก็อาจจะมีคุณสมบัตินี้ นะ ที่ มากกว่าคนอื่นๆนะในสังคมที่คุณอยู่นะคะ Page of Cups เนาะ แต่ว่าคนทั่วไปอะ เขาก็จะมองว่าเพื่อนๆของเราเนี่ย เหมือนกับ strict เกินไปไหม คิดมากเกินไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ หรือแบบว่า ทำไมเรื่องงานบางอย่างไม่หยวนๆอะไรเงี้ย แต่คุณเป็นคนที่แบบ มีวินัยอะนะ แล้วก็มีการจัด คิดระบบวางแผนที่ดีมาตลอด เสียส่วนใหญ่แล้วกัน ต้องบอกแบบนี้นะคะ ทีนี้พอมันมีเรื่องปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะจับมือใครดมได้แบบชัดเจนเนาะ บางทีมันเป็นการรับผิดชอบของ องค์กรรวมของกลุ่มรวมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วกลายเป็นว่าพอคุณ ในที่ผ่านมาคุณอาจจะเสนอไอเดียอะไรไป หรือว่าแบบพยายามที่จะแก้ไขปัญหาอะไรไปเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้ถูกสนับสนุนหรือคนค่อนข้างจะย้อนแย้งตรงที่ว่า แทนที่เขาจะมองว่ามันเป็นการที่คุณเนี่ยจะช่วยสถานการณ์ แต่เขากลับมองว่าคุณเหมือนกับจะ show off หรือว่า เหมือนเขามองคุณกลับเป็นอีกด้านหนึ่งอะ เป็นด้านลบอะ เป็นคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะ ทั้งที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความคิดอะไรในตรงนั้น เป็นได้เนาะ ก็เลยอาจจะถูก ขัดแข้งขัดทางหรือพูดอะไรที่เป็นแบบ เชิงไม่ได้สนับสนุนกันเนาะ ทีนี้เนี่ยแหละเด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกเลยว่า จากเนี้ยถ้าคุณได้ก้าวออกมานะคะ จากที่ตรงนี้ออกจากที่เก่ามานะ โอ้ คุณเหมือนกับได้เปิดโอกาสอะเปิดทางดีๆอีกมากมายอะให้กับตัวคุณเองเลยนะคะนะเด็กถือถ้วย มันจะทำให้คุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจ มีกำลังใจในทำสิ่งต่างได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเต็มไปด้วยผู้คนใหม่ๆนะที่เขาแบบให้การ support คุณนะคะ Strength Strength ใบนี้เนี่ยก็พูดถึงว่าในที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆของเราเนี่ยคุณมีประสบการณ์เนาะคุณอาจจะผ่านการทำงานมาหลากหลายรูปแบบบางคนอาจจะเป็นการทำงานสายเดียวแต่ผ่านมาหลายที่ผ่านหลากหลายผู้คนผ่านหลากหลายวิกฤตการณ์ความอดทนหรือแม้กระทั่งการใช้ในเรื่องของไหวพริบแก้ปัญหาคือไพ่ Strength ออกมาบอกว่าคุณน่ะแก่วิชาแล้วนะคุณประสบการณ์มากพอสมควรแล้วนะคะใครที่คิดมีความริเริ่มความกล้าเนี่ยที่จะออกมาทำของตัวเองเนี่ยไพ่บอกเลยว่าคุณทำได้นะคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะศักยภาพแล้วก็การเติบโตของคุณเนี่ยมีคุณสมบัติมากพอนะที่จะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ดีความสำเร็จด้วยตัวของคุณค่ะ Four of Cups นะสี่ถ้วยนะสี่ถ้วยใบนี้ก็พูดถึงว่าแม้ว่าตัวคุณนะคะในช่วงเวลานี้นะอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวไปบ้างนะคะจากการที่ก่อนหน้าเนี่ยมันอาจจะเต็มไปด้วยแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่เขาไม่ได้ support คุณนะคะ support ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้ support ในเชิงแบบอยากเห็นคุณเติบโตหรือว่าไม่ได้ support ในเชิงไอเดียความคิดของคุณน่ะนะแต่เนี่ยแหละคุณอย่าได้เสียใจนะคะหรือเก็บตรงเนี้ยมากดดันตัวเองหรือว่ารู้สึกมากดทับอะไรตัวเองนะคะนะมันเป็นสัจธรรมแล้วก็เป็นเรื่องปกตินะคะว่าตรงที่ว่าคนเราเนี่ยต่อให้ทำดีแค่ไหนนะคะไปอยู่ในที่ที่หนึ่งเนี่ยก็มักจะมีทั้งคนที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเรานะคะด้วยทั้งที่มีเหตุผลแล้วก็ไม่มีเหตุผลด้วยนะคะนะชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยก็เป็นได้นะคะเวลาที่ไปอยู่ในบทบาทหนึ่งสถานที่ที่หนึ่งเนี่ยที่มันอาจจะเต็มไปด้วยกลุ่มคนที่ส่วนใหญ่ไม่ support เกื้อหนุนเรานะคะช่วงหนึ่งเนาะเพื่อบางทีตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นพลังงานที่ดึงดูดเข้ามาให้ได้เจอแล้วก็เราจะต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะพอมันหมดวาระส่วนหนึ่งนะคะเป็นในเรื่องของวาระการได้เจอกันนะแล้วก็ผ่านการเรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่อีกเหตุการณ์ใหม่ๆหรือผู้คนใหม่ๆเพราะเหตุนี้นะคะในไพ่สี่ถ้วยใบนี้เนี่ยหมอมายก็เลยมองว่าเหมือนกับจะสื่อให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้นะคะว่าคุณอย่าเพิ่งหมดหวังหมดศรัทธานะไปเสียหมดว่าทุกคนที่คุณได้เจอมาในชีวิตเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เขาไม่ support คุณนะคะคุณอาจจะสูญเสียตรงนี้ไปเนาะสูญเสียความรู้สึกตรงที่ว่า กลัวน่ะอาจจะกลัวไปล่วงหน้าว่าถ้าคุณไปที่ใหม่ ไปสู่สังคมใหม่ๆเนี่ย คุณจะเจอแบบเดิมอีกหรือไม่ จะเจอกลุ่มผู้คนแบบเดิมอีกหรือไม่ เนี่ยเป็นสิ่งที่เพื่อนๆของเราเนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้ แล้วก็ เรียนรู้ตรงที่ว่า อย่าเอาพลังงานที่คุณเผชิญมาตัดสินทั้งหมดกับการดำเนินไปข้างหน้าชีวิตอนาคตของคุณนะคะ เพราะถ้าคุณยังวนลูปกับความกลัวความรู้สึกตรงนี้ แน่นอนค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่ยังคง attack วนกลับมานะ มันอาจจะเป็นหนึ่งในบททดสอบที่คุณจะต้องก้าวข้ามทำความเข้าใจกับความหลากหลายผู้คนเท่านั้นเอง แล้วคุณก็แค่ต้องก้าวข้าม ความกลัวตรงนี้ให้ได้ โดยการเชื่อมั่นในตัวเองนะ ว่ามันก็มีพื้นที่ที่เหมาะสำหรับคุณจริงๆ ผู้คนที่เขาใช่สำหรับคุณนะคะนะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนรักนะคะ ครอบครัวในที่นี้เนี่ยมันก็ไม่หมายถึงว่าจะต้องเป็นเพียงแค่meaning ความหมายที่ว่าครอบครัวที่ให้กำเนิดคุณมา คำว่าครอบครัวเนี่ยมันได้เป็นทั้ง เพื่อนนะคะกัลยาณมิตรเนี่ยที่ให้ความรู้สึก ที่รู้สึกว่าเป็น Family อะค่ะ นั่นแหละนะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกหนึ่งใบนะคะ โอ้โฮเพิ่งพูดออกไปนะคะ Ten of Cups ออกมาเลยเนาะแสดงว่าพลังงานเนี้ย มันเหมือนกับว่าในวันข้างหน้านะคะ ทิศทางชีวิตของคุณเนี่ยมันจะก้าวหน้าเติบโตไปได้อย่างสวยงามมากขึ้นแล้วมันก็จะนำพาเพื่อนของเราเนี่ยไปเจอ Soul Family นะคะ คำว่า Soul Family เนี่ยคือเป็น Community นะคะสังคม กลุ่มหนึ่งเลยอะที่คุณจะรู้สึก สบายใจรู้สึกว่า ทัศนคติมุมมองความเชื่อเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกัน นะ หากใครในเวลานี้คุณมีความรู้สึกแปลกแยกหรือรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะบอกเลยว่ามันเป็นภาวะปกติได้นะ เป็นภาวะปกติที่คุณกำลังทั้ง transform ตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ กำลังจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆไปอีก part หนึ่งของชีวิตของคุณเช่นกันนะคะแต่ทีเนี้ยมันกำลังจะเปลี่ยนไปในทางแบบไหนมันก็ขึ้นเนี่ยอยู่กับ การ เรียนรู้การเข้าใจมากขึ้นของคุณนะคะแต่หน้าไพ่เนี่ยเชื่อได้เลยว่าคุณจะทำได้นะแล้วคุณก็จะก้าวไปสู่การได้เจอผู้คนที่ดีมากขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆนั่นเองนะคะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันนะ ขอเริ่มจาก Self Care Oracle เลยนะคะ ดูซิว่า Self Care จะบอกอะไรนะ ขอ3ใบนะคะ Self Care Oracle จะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง โอ้ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ move เลยนะคะ ก็ไพ่ค่อนข้างเชียร์นะถ้าคุณแบบ เริ่มรู้สึกเข้ามามากขึ้นนะคะว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงต้องโยกย้าย นะ ให้ทำตามเสียงหัวใจที่คุณเรียกร้องนะคะ ถ้าอะไรในบางที่บางอย่างที่คุณอยู่มาแล้ว มันมีแต่บั่นทอนมากกว่าที่คุณจะได้เรียนรู้แล้วมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจงกล้าที่จะต้อง move เปลี่ยนแปลงมันนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้อง ทนอยู่ต่อไปไม่มีความจำเป็นนะคะถ้าคุณได้รู้ซึ้งแล้วว่าคุณ เรียนรู้แล้วก็อดทนอยู่กับมันมามากพอนะคะบางทีสิ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมากระตุ้นน่ะค่ะให้เพื่อนๆเนี่ยต้อง ออกมาได้แล้วย้ายออกมาได้แล้วนะคะมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เปิดทางเร่งจากจักรวาลให้กับเพื่อนๆก็ได้นะ เห็นไหมเนี่ย Grow นะคะคือคุณต้องออกมาเพื่อไปเติบโตค่ะ ไปเติบโตไปในที่ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆผู้คนใหม่ๆที่จะ นำพามาให้การเติบโตของคุณเนี่ยมันสวยงามมากขึ้นนะคะ มันต้องบอกว่าโอกาสคนเราบางด้านบางอย่างมันไม่สามารถที่จะเติบโตได้เพียงลำพังนะคะเพราะว่ามนุษย์เราก็ยังดำรงซึ่งเป็นสัตว์สังคม นะคะ เคยได้ยินไหมว่า คนเราจะสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่เก่งนะคะมันต้องเฮงแล้วเฮงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าทุกอย่างคือดวงนะคำว่าเฮงเนี่ยมันเป็นทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะสภาพแวดล้อมสถานการณ์ผู้คน นะคะ ปัจจัยแวดล้อมเหล่านี้มันคือตัวเสริมตัวช่วยในการ ไปสู่ความสำเร็จนะคะ นอกเหนือจากความเก่งความสามารถของเจ้าตัวแล้วนะสิ่งเหล่านี้มันมีผลนะคะ มีผลเนาะโอเคต่อมาเลยขออีกหนึ่งใบนะคะ Passion นะ Passion โอเคไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าอีกหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณกำลังจะได้เจอ passion ในชีวิตมากขึ้นนะถ้าในเวลานี้คุณยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ <laughs> คุณอาจจะยังตามหาไม่เจอหรือคุณอาจจะยังอยู่ในช่วงเวลา หาคำตอบกับหลายๆอย่างกับเหตุการณ์ที่คุณรับมือกับสิ่งที่คุณกำลังจะเลือกตัดสินใจกับสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะมันยังไม่ได้มีช่วงเวลาของการที่คุณแบบ จะได้เจอว่าอะไรที่จะเป็นแรงผลักดันแรงบันดาลใจ passion ที่จะนำพาคุณไปสู่การ ขยายอะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องหน ขอโทษค่ะในเรื่องของหนทางความสำเร็จที่ใช่ของคุณจริงๆนะแต่เนี่ยแหละจากนี้นะคะเดี๋ยวคุณจะได้เจอเนาะได้เจออะไรที่ มันเป็นแรงบันดาลใจดีๆมากขึ้นนะคะแล้วไมค์ก็มองว่ามันจะมาจากกลุ่มผู้คนใหม่ๆด้วยต่อจากนี้ที่คุณจะได้ไปพบเจอในวันข้างหน้านั่นเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมา ขอต่อกันที่ไพ่ Secret Destiny นะคะ ขอไพ่ Secret Destiny นะ2ใบให้กับเพื่อนๆนะคะ ปิดท้ายเนาะ พลังงานวันนี้ไพ่จะบอกอะไรนะ ว้าว อู้ไพ่ Success ขึ้นมาเลยนะคะ นะพลังงานวันนี้ก็อยากจะส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆที่มารับพลังงานในคลิปนี้นะว่า จงเดินมุ่งหน้าไปนะคะ ตามสัญชาตญาณเลยที่คุณ รู้สึกในตอนนี้นะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนของเราต้องฟังเสียงหัวใจข้างในตัวเองมากขึ้นและใช้สัญชาตญาณตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสัญลักษณ์เสือเนี้ยมายก็มองว่ามันเป็นเรื่องของ จิตใต้สำนึกสัญชาตญาณนะ มัน ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ ตรรกะเหตุผลเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะมันเลยทำให้เพื่อนของเราเนี่ยยังดำรงซึ่งในการ อดทนนะคะคงกระพันอยู่ในที่เดิมๆอยู่กับผู้คนได้อย่างแข็งแกร่งอาจหาญแต่ว่า ตอนนี้มันได้เวลาของคุณแล้วนะที่คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ในชีวิตของคุณแล้วมันก็เลยอาจจะต้องจำเป็นที่ว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มาผลักดันคุณมากระตุ้นคุณนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณจะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่านี้เข้ามาในชีวิตนั่นเองในวันข้างหน้านะ ต่อมานะคะ โฟกัสเนาะ ใบนี้อาจจะเป็นประมาณว่าใครเริ่มรู้ตัวแล้ว ใครที่เริ่มรู้ตัวแล้วนะว่าคุณจะเลือกอะไรยังไงคุณจะออกมายังไงนะคะ บางคนมันต้องมีการเตรียมตัวนะมันต้องมีการเตรียมการนะกว่าจะออกจากที่เดิมมาได้ อาจจะเปลี่ยนแปลงจากบทบาทเก่าๆเนี่ยมันต้องมีการเตรียมตัวให้คุณโฟกัส นะคะโฟกัสแน่วแน่นะกับสัญชาตญาณที่คุณรับรู้ได้นะคะตรงนี้แล้วมันกำลังจะนำพาเพื่อนๆของเราเนี่ยไปสู่ ทิศทางการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่ดีนะคะก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ